เอส กันตพงศ์โพสต์คลิปคาดไม่ถึงก่อนอีกไม่กี่วันวูบหมดสติกลางเวทีดีเบต ไม่มีใครคาดคิดว่าพระเอกหนุ่มจะเจอกับตัว เปิดคลิปคาดไม่ถึงเอส กันตพงศ์ก่อนวูบหมดสติกลางเวทีดีเบต ต้องติดตามดูอาการวันต่อวันจนแฟนคลับอดห่วงไม่ได้ หลังจากที่เอส กันตพงศ์บำรุงรัก นักแสดงและพิธีกรมากความสามารถจากวิกมากสี ที่วูบหมดสติในกลางเวที Big DEBATE เวทีกรุงเทพของช่อง 7 HD และแพทย์ยังหาสาเหตุไม่ได้ต้องดูอาการวันต่อวัน ซึ่งวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 มีข่าวดีให้ลุ้น เมื่อทางช่องต้นสังกัดเผยว่าร่างกายพระเอกหนุ่มเริ่มตอบสนองต่อการรักษา ก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวเผยว่า เอส กันตพงศ์รักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนอง โดยปกติเอสเป็นคนแข็งแรงแต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนัก พักผ่อนน้อยเพราะตอนนี้เอสทำรายการของตัวเองและดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอน ต้องใช้สมองคิดงานเยอะมีความเครียดความกังวลในหลายๆด้านเพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่น้อยคนรู้ทราบก็คือ เมื่อ4 วันก่อนหน้านี้ เอส กันตพงศ์โพสต์คลิปถึงผลงานการแสดงของตัวเอง เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ที่จะสื่อถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า หัวใจคุณ ให้เราดูแล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม นายแพทย์ปาฏิหาริย์พิชวรการ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศัลยแพทย์หัวใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงพยาบาลวรการ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณแม่แก้ขัด @ch7hd_ Drama Society ก่อนที่ตัวเองจะช็อกหมดสติไปบนเวที Big DEBATE เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ยังมีรายงานข่าวดีอีกเนื่องจากทางช่องต้นสังกัดของ เอส อย่างช่อง 7 เผยว่า ทางช่องปรึกษาแพทย์ และพูดคุยกับทางครอบครัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้ร่างกายของเอส กันตพงศ์มีการตอบสนองต่อการรักษาส่วนคืบหน้าต่างจะอัปเดตเป็นระยะอีกครั้ง